ร้องไห้ในสื่อ อดีตหม่อมลูกปลาชลาศัย หรือชื่อปัจจุบัน โชติกาขวัญทิติหอบครอบครัวเข้ากรุงเทพอีกครั้งล่าสุด ได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างที่ตนเองถ่ายแฟชั่นทีมชุดเจ้าหญิงให้กับผลิตภัณฑ์ CQMIN พร้อมกับให้สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตยอมรับท้อติดหนี้หลายแสน ต้องหาเงินรักษาโรคกันทั้งครอบครัว วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถ่ายแฟชั่นทีมชุดเจ้าหญิงอีกครั้งเหมือนเป็นการระลึกถึงอดีตสมัยที่อยู่ในวัง อีกอย่างแฟนคลับเรียกร้องอยากเห็นเราสวยอยากเห็นเราเป็นเจ้าหญิงอีกครั้งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 20 กว่าปีนักที่ได้ใส่ชุดแบบนี้อีกครั้งเหมือนสมัยตอนอยู่ในวัง เอาจริงๆตอนอยู่ในวังปลาก็ใส่ชุดธรรมดานะ แต่ถ้าต้องออกงานใหญ่ๆก็จะใส่ชุดแบบนี้ ถามว่าตอนนี้พวกเราลำบากไหมความลำบากของทุกคนมันต่างกันแต่เราก็ต้องสู้ที่ผ่านมามันก็รู้สึกท้อแต่เราจะมาถือลูกท้อตลอดไปไม่ได้วันนี้ปลาไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนตอนอยู่ในวังปลาไม่ใช่หม่อมชลาศัยชื่อนี้มันตายจากโลกนี้ไปแล้ว ที่หายไปตอนนี้ปลาอยู่สระบุรีทำสกรีตแล้ว ก็ดูแลคนแก่ข้างบ้าน ยังเป็นแม่บ้านเหมือนเดิมอยากรับงานเหมือนเดิมแต่ทุกคนอาจติดต่อปลาไม่ได้เพราะเราอยู่ไกลถ้าติดต่อมาก็ต้องนัดกันล่วงหน้าสักหน่อย ในเรื่องของสุขภาพปลากับแฟนเป็นโรคความดันสูงกันทั้งคู่ ส่วนปลามีโรคเสี่ยงเบาหวานอีกโรคและเป็นภูมิแพ้ด้วย ส่วนลูกสาวเป็นโรคภูมิแพ้และหมอบอกว่าลูกสาวก็เสี่ยงเป็นทุกโรคที่เราเป็นตอนนี้เราก็ทานยาควบคู่อาหารเสริมเป็นขมิ้นชันนาโนทานมาสักพักแล้ว ทำให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียด้วยที่เห็นได้ชัด ทีมข่าวสอบถามแฟนของลูกปลาคุณทวีชัยน้อยประเสริฐถึงสาเหตุที่ลูกปลาร้องไห้กลางวงนักข่าว ปลาเขาเครียดหลายเรื่องเราก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันที่เขาร้องไห้คงท้อกับชีวิตวันนี้มีงานเข้ามาเขาก็ดีใจพอเจอนักข่าวเขาคงนึกถึงวันเก่าๆรวมถึงหนี้สิน ตอนนี้ติดหนี้อยู่ประมาณ 300,000 เป็นหนี้ที่ยืมเขามาใช้จ่าย ยืมมารักษาตัวด้วย แล้วก็โดนโกงก็มีแบบไปออกหน้าขอยืมเงินเขามาแล้ว ให้อีกคนยืมต่อแล้วเขาไม่ใช่หนี้เราก็ต้องใช้หนี้ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่ต้องรักษาตัวไปหาหมอประมาณ2 เดือนครั้งล่าสุดหมอก็เตือนมาให้ระวังสุขภาพหน่อยความดันขึ้นสูงกันทั้งคู่มันเสี่ยงกับชีวิตปลาเขาจึงเครียดสงสารลูกเราจับมือกันสัญญาว่า ห้ามเป็นอะไรกันนะลูกเรายังเล็กปลาเขาไม่ค่อยพูดถึงปัญหาให้ใครฟังเขาจะเงียบมันจึงกดดัน เข้ามาทำงานแบบนี้มันก็ดีเขาจะได้ปลอดโปร่งสนุกได้เจอทีมงานได้เจอนักข่าวรักเขาเยอะให้ความเมตตาต้องขอบคุณทาง CQMIN และน้องบิวอรจิราบรรทูลจินดาที่เมตตาครอบครัวเราให้งานครอบครัวเราทำ